สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้มี Toyota Hilux Revo ปี 2016 นะคะ คันนี้เราขายที่ราคา 309,000 บาทค่ะ 309,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถเดิมๆ หน้าหลังเดิมไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยค่ะ สีขาวสวยๆกันเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ คันนี้จะมีเครื่องเสียงติดมาด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ รถเดิมๆ สวยๆ ราคาไม่แพงค่ะ เป็นตัวสูงตัว E นะคะ พี่ๆ ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม แวะมาชมรถทดลองขับได้ค่ะ